The happiness is not something ready-made. It comes from your own action. เจริญพรวัดสมหวัง ความสุข บางครั้งมันไม่ใช่สิ่งที่พร้อมสำเร็จ ไม่ใช่มาม่าที่เราจะแกะแล้วกินได้เลย เราอาจจะต้องขวนขวายเอง สร้างเอง และก็ทำเอง กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรม คุณโยมพากันมาเป็นครอบครัว ทำบุญที่วัดสมหวังได้บุญหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการติดพุ่มกฐิน ลอยเทียนบูชาพระ ทำประทักษิณเวียนขวา จุดเทียนจุดธูปขอพรพระ หรือว่าจะฝังพระลงในกรุใต้องค์พระหลวงพ่อสมหวัง อย่างเช่นคุณโยมมาปิดทองให้เป็นสิริมงคลขอพรพระด้วยการปิดทองหลวงพ่อต่างๆที่วัดสมหวัง ก็จะมีหลวงปู่อ้วนที่เป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ท่านอาจารย์ประมวลที่เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สอง และท่านใดอยากจะจารึกบันทึกประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธของเราเชิญได้ที่วัดสมหวัง นี่ครับ อย่างญาติโยมทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมบุญฝังพระลงในกรุ ต่อไปเราก็จะไปฝังเอาไว้ใต้ฐานของหลวงพ่อสมหวัง ในตอนที่องค์หลวงพ่อสมหวังนั้นเสร็จสมบูรณ์ บันทึกเอาไว้จารึกเอาไว้ แล้วก็ไปฝังในใต้ดิน พากันมาเป็นครอบครัวที่วัดสมหวังยินดีต้อนรับ นี่ครับ สุขาสังคสะสามัคคี ความสมัครสมานสามัคคีนำพามาซึ่งความสุข Whatever make you feel bad, drop it. Whatever make you feel good, keep it. Simple as that. ขอเจริญพรอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ก็ทิ้งมันไปเสียบ้าง อะไรที่ทำให้คุณโยมนั้นรู้สึกดี ก็เก็บมันเอาไว้ในใจแล้วทำมันต่อไป ง่ายๆแค่นี้ไม่ใช่เรื่องยาก การทำดีก็เป็นศรีแก่ชีวิตของเรา ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้คุณโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญที่วัดสมหวัง มีแต่ความสุขและความสมหวังสืบต่อไป ทั่วกาลนานเทอญ ขอเจริญพร